สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีผู้บริหารนะคะจากทางโรบินสันและก็ทางทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะพบกับกิจกรรมสุดพิเศษของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ทางโรบินสันนะคะจัดกิจกรรมช็อปสนุกลดสนั่นค่ะ ลดสูงสุด 70% นะคะ ซึ่งวันนี้แบรนด์นิยมยีนของเราค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นนะคะ มีสินค้าและก็วันนี้นะคะอย่างที่ได้แจ้งไปนะคะว่าในช่วงเวลาบ่าย 3หรือว่าช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ วันนี้ทุกคนมารอใครคะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ มารอใครคะ โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ทานด้วยนะคะ Welcome foreign fan for Mr. Nef นะคะ Welcome โอเคนะคะ คือวันนี้ต้องบอกว่า แฟนคลับของคุณเนทเนี่ยคือใจป้ำมากๆเลยนะคะช็อปแต่แอนไม่สามารถบอกได้นะว่าแต่ละท่านที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยนะคะซื้อไปเท่าไหร่นะคะ Make some noise ไม่ดังเลยอ่ะ ไม่ดังเลย โอเค ถ้าอยากพบกับคุณเนทขอเสียงดังๆให้คุณเนทด้วยค่ะ
ถ้าจะเก็บมันไว้ไม่อยู่เพื่อเธอจะรู้บ้างไหม ความในใจที่ฉันซ่อนมานานแสนนาน มันก็แค่คำพูดคำเดียวที่ใครก็เคยพูดกันไป และทุกๆวัน ทุกๆคำที่มันดังในใจ ในทุกๆคำที่สำคัญก็คือคำว่ารักว่ารักให้เธอมั่นใจแต่ผิดที่ฉันไม่กล้าพูดไป อยากให้เธอรู้ในใจเก็บไว้มากเท่าไหร่รักที่มีให้เธอบอกแต่บอกในทุกเวลา คิด แต่ไม่มีใครจะพูดว่ารักเธอได้สักที To see จะพูดให้รู้ความจริง You can say anything I tell you anything I promise I told you to the sun รักเธอ คำข้างในใจมันซ่อนอยู่ข้างในจะพูดมันออกไปนี่คือฉันเกินไปเพราะความจริง ที่เธอ เธอไป ในทุกๆ ทุกๆคำที่มันได้ทุกๆคำที่สำคัญก็ให้เธอ อยากบอกว่ารักให้เธอมั่นใจแต่ติดที่ฉันไม่กล้าพูดไป อยากให้เธอรู้ในใจเก็บไว้มากเท่าไรเธอ บอกคิดถึงก็ไม่กล้าบอกแต่ แต่อยู่ในทุก เก็บไว้มากเท่าไร บอกคิดถึงก็ไม่กล้าบอกแต่ตอบได้ทุกเวลา คิดถึง